บ่ อัน ลุมันแล้วสาวสอน โห มันแล้ว
โอ้ ค่อยมานแล้วค่อยนี่ ได้สองหน่วย
โอ้ เพิ่นน่ะได้หลายกว่าหมู่ละ
บ่นี้สอง
จะมักหน่วยน้อยเด้อ ไปละ
เรามักหน่วยน้อยก็ได้แต่หน่วยน้อย ขี้ดินเนาะ ทะล่นก็มานี่ หอมๆ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับ ชมคลิปสอน สอนก็ทักทายสบายดียามแลงๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ ยามแลงๆ มื้อนี้สอนสิพาพี่พาน้องไปหาโขหอย หรือว่าไปหาซ่อนจุ้งนะทุกคนเอ้ย ไปอันหากินอยู่นาสาวพองนี่ทุกคนเอ้ย ไปมื้อนี้ก็มีสาวแป้ง แล้วก็มีสาวพองลูกเพิ่นนำ แล้วก็คันทวรน้อยก็ไปนำทุกคน ไป เดี๋ยวติดตามนะครับ ชมไปเบิ่งนำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าโขหอยหรือว่าซ่อนจุ้งมื้อนี้สิได้บ่นะทุกคน ไป บ่หลายยายห้างไป นี่ ตอนนี้กำลังพาเดียวย่างไปอยู่ทุกคนเลย สบายดีสาวแป้ง
สบายดี
เจ้าน่ะเคยบ่โขหอยนะ ไม่เคย <laughs> เด้ น้องสิซ่อนจุ้งกะ
ย่านมีได้อยู่เดี๋ยวนี้
ย่านมีได้บ่ คันทวรน้อยก็มานำทุกคน นี่ ลงมาฮอดหนองที่โขหอยแล้วทุกคนเลย นี่ จุ้งก็คือสีลงไปซ่อนนี่ละ คันบ่ได้หอยกะ ซ่อนจุ้งซ่อนเหนี่ยวแถวนี้แหละทุกคนเลย นี่ สบายดีสาวพอง
สบายดี
เป็นเลิกปลาหนองนี่นะ หมดแล้วบ่
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่บ่
ยังหลายอยู่
มาเขาก่อนนี่นะม้วนนี่เลย <laughs> มาก่อนนี่นะม้วนเท่าใด
สบายดี
มาไอ้เพิ่นมื้อนี้
มาโขหอย
มาโขหอยนี่ คันว่าน้อยก็มานำทุกคนเลย โอ้ สาวพองเพิ่นก็ลงมือแล้วทุกคนเอ้ย เป็นตาได้อยู่บ่ แม่นเป็นแต่ลงหนองคือสิได้ย้อนนะ เป็นเลยสแปง
มาแล้ว
ได้หลายแล้วบ่เจ้านะ
ได้ประมาณก็เลย ประมาณ 10 หน่วยแหละ
หน่วยใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่ได้
มะบ่หอยโขนะ
มะละ เอามือก็ไม่ได้แช่น้ำเลย
ไม่ได้แช่น้ำบ่ ค่อยได้ไม่เคยไปโขค่อยนะ แบบมีแต่เอา
ไม่แช่น้ำเลย เอามือได้กับแมลงก็แกงได้
เลย
นี่คือหอยอัน ได้อีกแล้ว บักง่ายๆเลยเบิ่งนี่
เต็มอนุอยู่เนาะ
ก็ขออันนั้นเป็นตะเยอะโขเลย เอามือก็แกงเลยแมลงกะ
แกงเลยบ่
มันทาแซ่อีก
แกงเอาบ่เจ้านะ
แกงเอาได้ แซ่บ ค่อยนะมักแกงหอย แซ่บหอย
เห็นอีกแล้วบ่
ขี้รีบ
ลูกมัน
ลูกมัน มีเอาแล้วมันน้อย
ไปเฮือนนั่น
มาทุกคนลงมือก่อนนี่กระตามามดูฮูซีมานหรือบ่ได้เพราะว่าสแป้งเพิ่นน่ะมานละ
เพื่อนคนตายเฮา
เดี๋ยวค่อยสิลองมึงก่อนหึ
ดีได้แล้วนี่
นี่ ได้แล้ว น้อยน้อยนึงแล้ว
มันทันรีบดี
ขนาดมันสูนหอยนะมันจะแตกเลยทุกคนนะ น้อยๆก็เก็บเอาเพราะว่ามันมากเลยนะเต็มอนุอยู่ ฮะ สูนอีกละ
รีบมัน
เต็มอนุอยู่นี่นั่นน่ะ โอ้มาแล้วเลย เดี๋ยวน้อยใหญ่ๆเนาะ น้อยๆหน่วยใหญ่เก็บหามาหาละมาเลยนะ
ลินดาโลอีวอน
เอ้า ครับเพิ่มมัน โคไปนอน ฮะ ฮะ จับอีละ
จะโลด
โยนเสียงโยน เสียงโยนว่าจะโลดอีกหน่อย พอแล้ว อ๋ออ๋อ โหแบบนี้เลยทุกคนนะ เจอแล้ว โอ้ยนั่นนี่มานเลย หน่วยพอดีกินเลยทุกคนเลย เจอกระต่ายนะ
แม่
เจอโคงนะ
เอาลูกโป่งก็มา
อาจจะมาหน่วยนึงเด้อ
จะทิ้งระบบโป่งนะ
เดี๋ยวจักแล้วปะที่เรา
ข้าวกับป้าอยู่เตะนะเจ้ามีได้เอาบ่
เนาะพี่น้อง ที่มันยังเป็นอัน
โอแม่
หอยอันเฮาอยู่กับที่ดินนั่นเลยพี่น้องน้ำแห้งปะมันเป็นซีเป็นซุปลงมา
หึ อือหือหน่วยใหญ่เลย
หอยมีไปเลย
เต็มมนุอยู่เขาว่ามันมะในหอยที่อัน มันเท่ากับนะทุกคน
เป็นซีเป็นซุปอยู่
คือคลอง โอ้หมาเลย ฮะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ขี้รีบ หน่วยขี้รีบบ่เอาเลยหน่วยขี้รีบเสือ เอาแต่โดยมาม่าเลย ฮะ
ปลาแต่บอนอัน
คันเจอ
แม่เจ้าลูกโป่ง
เห็นละ
เออ
มะไอแห้งเลยทุกคนนั่นนี่ ติขี้ดินกับกาบเนี่ย แบบมาโคแถวถึงนี่เด้ ไม่ไง ซื้อของไว้นี่ คันเจอแล้วมันจะแก๊สแก๊สเลยทุกคนนั่น ขี้รีบบ่หน่อยนี่เบิ่งก่อน ขี้รีบหน่อยนี่นะ หน่วยขี้รีบทั้งหมด มันมีไหม มีไม้จับกองทุกคนเอ้ย นั่น ขี้รีบทั้งหมดโลด
อ่าน
โอ้หมานขี้แมงเนาะ หมานขี้รีบ
มันคือรีบ
หมานขี้เนา ค่อยเพื่อมีมานแต่วันนี้มานไปจะแป้งแก้วนะ
อย่ามานละเจ้ามาเคยเขาอย่ามานละ
มาดอก
แสดงว่าเจ้าน่ะคิดคะแนนเนาะ
นี่ค่อยมานแล้วได้ นี่ค่อยมานหน่อยหน่อยค่อยมักกินหน่อยหน่อยดิ
หน่วยใหญ่ค่อยๆได้สดๆจะมักหน่วยหน่อย
บ่อัน ลุมันแล้วสะสอนโหมันแล้วเฮากิน
โอ้ค่อยมานแล้วค่อยนี่ไม่ชงหน่อยได้มาอยู่ผิดอะ มาอยู่ค่อยทำแป้งผลหมานค่อยพัด
มานบ่
มานล่ะไปสามหน่วยล่ะ เดี๋ยวเริ่มจะลุมันหมด
ค่อยตารางมันเลยมาซอยนี่ เราเอาไปเลยแต่เก้า
เออถ่ายแล้วเด้อ
ถ่ายดูเอาเด้อ นี่มาแล้วทุกคน ทำมืดยังท่าเดียวมืออยู่
อย่ามันจะมีหอนแน่
ยังจมปูจมปลาอยู่
เหนียวเด่นนี่เนาะ
นี่
เท่านี้นะค่อยสมานบ่
มานบ่พ่อ โอ้
ประมาณนะพอดีเลย
หนังคักก็ได้ทุกคนเลยยังไม่ทันได้เยอะมือบ่เลยเด้อ ผู้เลอะเบิ่งผู้เลอะกันหนังคักบ่ละนะ
ไปแล้ว
คำมืดยังท่าเดียวมืออยู่ ท่าเดียวคุดโคหอย
ช้อนบ่ป่านี่มันยากแล้วบ่
ย่าซ่อนได้ป่าก็ได้
ยากแล้วบ่
ย่าละแล้วก็ว่าอยู่ซ่อนจุ้งซ่อนป่าทุกคนโอ้ย มันเนี่ยย่าละ หน่วยใหญ่ มันเพิ่งได้โกะ
พอจะได้บ่ได้มาคิดยัง
วันนี้มานอยู่ได้บัดนี้หาก็ได้หน่อยนึงโลด
มานก็ได้น้อยเดียว
จัก หน่อยเพิ่น ง่าย ที่รีบยังไงจ้ะ หน่อยน้อย ฉลามนะโอ้ย มัน แห้งคำแห้งหมานทุกคน แห้งคำแห้งได้ได้ มีเฮอเมอร์บ่เลยเด้อ มื้อนี้แห้งง่ายนะเต็มมนุอยู่ เห็นอีละโอ้บ่นี้มานดิชาวแป้งเอ้ย คุณทำค่อยเด้อคุณเอาคุณเอานี่ เต็มมนุอยู่ ง่ายๆมาโลด ฮะ นี่เต็มมนุอยู่ทุกคนนั่นหูตันอยู่เห็นบ่ เงี้ยนึงเนาะ หลายๆโลดค่อยโอ้ยเห็นอีแล้ว ตาบ่นี้นะโมนอะไรนะมามาทุกคนโหหอยน้ำค่อยบัดนี้ คำคำแห่งโมน ยังมาทันได้เยอะมือพาเดี๋ยวขู่หอยอยู่นี่เลย โอ้ย นี่หน่วยนี้แห้งง่าย โพด
อันนี้นะ คือสิแม่นอันเขาขุด เขาขุดแล้วเขาเห็น
หมานอีกแล้วทุกคน ป้า เต็มอนุอยู่นี่
อ่อนขี้เชื่อมเลย
ยัดลงไป นี่ ปะข้างหน้าก่อนมานี่ นั่งคักนั่งแหน่ทุกคนเลย นั่น
ได้หลายแล้วบ่สะฟอง
ได้หลาย
โอ้
เพิ่นน่ะได้หลายกว่าหมู่ละ
ได้พอแกง
บ่อนนี้สองหน่วยเลยทุกคน
สะฟองได้หลายละ
บ่อนนี้นี่สองหน่วย
พอแกงแล้วเพิ่นนะ
คำๆ แห้งหมานไว้อยู่ หมานบ่
คำแห้งโมน
แห้งคำแห้งโมน ป้า แต่ละคนกับทุกคน แห้งคำแห้งโมน หมานบ่สะแป้ง
หมานอยู่ หน่วยใหญ่ได้บ่นี้ได้
หน่วยใหญ่บ่
หน่วยใหญ่บ่นี้นะ มามันนี่บ่ได้ ได้เท่าหอย
ไปเลยนะ
อุ้ย สองหน่วย ขุดลงไปสองหน่วย ใหญ่อีหลี ป้า แต่ใหญ่ขนาดเลยนะ สองหน่วยอยู่นำเดียว ยังอยู่บ่
นั่น
นี่นี่นี่ ขี้รีบ ขี้รีบ นี่เด้ ขี้รีบอันนี้ก็
ตอนนี้ก็ย่าแล้วทุกคนเลย พาเดียวเก็บ พาเดียวหาโขหอยกับสะแป้ง เพิ่นก็หาเก็บผักบ่สะแป้งเจ้านะ
เก็บผักมาโลด
เก็บผักมาโลดแล้วเจ้านะ เดี๋ยวค่อยสิเยี่ยมเบิ่งของสาวพ่องก่อน ป้า ของสาวพ่องนะกาย 30 หน่วยเด้อเจ้า จะว่าจะได้ 30 นี่หอยโขนะทุกคน
มีจำเลยก็เอาทำนั้นเลย
มันจะเป็นนั่น ขี้ดินทั้งหมด ขี้ตม
มาล้างอยู่เฮือน
มาล้างอยู่เฮือนบ่ เต็มบนุอยู่ทุกคนนะ นี่ อันนี้ของสาวสอนนะ เครื่องของน้อยนึง เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเบิ่งของอันสาวแป้งเพิ่นก่อนว่าสิได้หลายส่ำเลย เพิ่นยังมีหญ้าอยู่ทุกคน หอยก็เก็บ ผักก็เอา เจ้านี่เนาะ
หอยก็เก็บโลด
หอยก็โคเก็บเอา ป้า ของสาวแป้งเพิ่นก็ได้หลายเติบเลยทุกคนเลย ได้ทั้งผัก ได้ทั้งหอย
ส่งเฮแล้วทางหลัง
<laughs> นางเกิกโก้ไปแถวนี้ทุกคนเลย ส่งไปเลยก็เฮี้ยมหายไปเลยนี่ ซุมเฮาพาเดียวโคตามมัน แคมหนองนี่แหละ น้ำมันแห้งเด้ ปุ๊ เด็กน้อยก็ท่าอยู่ปุ๊ ไปเลยสะพ่องมวยบ่ ปุ๊ ตะเว็นก็ตกดินแล้วยังมีพาเดียวมืออยู่ทุกคน
มีเมยเพราะมันค่ำแล้ว
เนาะ มันมีฮ้อนเด้ นี่ทุกคน หลังจากที่โคหอยไปที่เรียบร้อยแล้วกะ ถือว่าได้หลายเติบแล้วทุกคน ในสิได้พาเดียวยางมาก่อน สวิงก็ถือมาซื่อแล้วกะ บิได้ซ่อนทุกคนเลย เพราะว่าโคหอยจนค่ำ สาวโก้เพิ่นลงไปซ่อน แต่มันบิถืกเด้อ ถืกแต่จุ้งน้อยนะเพิ่นว่านะทุกคนเอ้ย ไปทุกคน เดี๋ยวติดตามนะคะ ส้มมาเบิ่งนำเดียวเนาะว่าสอนสิเฮ็ดเอาเลิกกินแกงหอยที่สอนอันโคเมยนะ อันสาวแป้งเพิ่นนะเนาะ หอยที่อันโคนี่นะ บิต้องอันแซก็ได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันนี่มีขี้ดินนะเพิ่นว่านะ เมื่อแล้วก็ล้างแกงโลดเพิ่นนะ ไปทุกคน ย่างมาก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิค่ำนะ ทางพุ้นเขาก็ย่างมานำหลังอยู่ ไปเดี๋ยวย่างมือ ไปพายเดี๋ยวยางมือบัดนี้ อันนั้นเพื่อเกิบกิ่งเดียวนะ <laughs> บอกเจ้าเพื่อเกิบเฮละ <laughs> เออ
เธอไม่ได้เกือบเพ
ลงเกิบเฮแล้ววันนี้ไปพายเดี๋ยวยางมือ ทำมืดแล้วได้ตะเวนตกดินละ
ดูดูว่าเนี่ย
เจ้ากระถือละสวีกาเจ้าถือมา เจ้าถือมา
เสียมา
เพนอย่าถือกระตาทุกคน เพนอย่าถือด้วยสวีนั้น
นะ
มันหนักบ่ กระตานี่แห้งหนักละหัวอยู่ไหนฮัน
ยาแล้ว อันนั้น
ไปยางมือก่อน
เบอร์โหด
ขี้ดินทั้งหมดบ่ พาเดี๋ยวนางเกิกเด้ นี่ตอนนี้ก็พาเดี๋ยวยางมาฮอดหน้าเฮิรนสอนแล้วทุกคนเลย รถข่าวทุกคนเข้ามาแต่ตึกป่า สิได้ขึ้นไปหาให้กินให้อยู่ก่อนทุกคนเอ้ยผู้ ข้าวสแป้งกะยางมือ เฮิรนเพื่อเฮิรนมันทุกคนเลย สอนกับยางขึ้นไปหาให้กิน ทุกคนตอนนี้สอนก็ขึ้นมอนเฮิรนแล้วทุกคนเลย ถือว่าเมืองพากอะถือว่าคำเติบแล้วทุกคนเลย ตกดินแล้วเลยแต่แสงมันนั่นเฮอนะเดี๋ยวเฮาก็สิได้เทาะเบิ่งหอยก่อนเนาะว่ามันสิได้หลายสำเนียงสิได้ล้างหอยเก่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ มา เทาะหอยก่อนมานี่ ขี้ดินเนาะ
ได้หลายเติบ
เดี๋ยวมีขี้ดินทุกคนเลยเดี๋ยวสิได้ล้างก่อนมานี่ ล้างให้มันสะอาดสะอาดกันสิได้ไปแกง ถือไปได้หลายไปเลยพอดีกิน เท่าน้ำล้างก็มัน ล้างขี้ดินนี่กันล้างกับคักทุกคนในขี้ดินมันหลาย
แค่หน่อยรีบหน่อยนี่
เทาะน้ำลงนะหน่วยเลยมันรีบนะมันกับผู้ นี่ ผู้เลยนี่หน่วยหนึ่ง ขี้รีบเลยหน่วยนี้
เขาล่นนึงรุล้างเดือน
ฉลาวก่อน ลึกขี้ดินขี้ตุ่มทุกคนเลย ล้างลายๆน้ำพอเลย ถูๆขี้ดินมันออก แกงเสื้อผ้ากำพูแซ่บ ขี้ตุ่มของมันโลดล้างน้ำดีก็เบี้ยออกจากดี ขี้ตุ่มออกคักๆ ถูๆ
ขี้ตมลายเนาะ
ขี้ตุ่มหลายเลยล่ะ ล้างตั้งหลายน้ำผู้ใดเนี่ย ขี้ตุ่มมันหลาย
หาก็ได้ชามน้ำ
ตอนนี้ก็ ล้างให้ลายน้ำแล้วทุกคนเลย จนร้อนมาละ ก็ซอนที่ได้เอาไปตัดก้นก้นทุกคนเลยมันยังแกงง่ายจูบกินเลย นี่
ได้ถ้วยหนึงเนาะ
ถ้วยนึงกับบีเต็มมาเลยเนาะ <laughs> ที่เราไปตัดก้นมันก้นทุกคนตัดก้นมันแล้วก็จะได้ปรุงเคิงก้นยังเอาค้างหม้อขึ้นมานะกะไปตัดก้น ตัดก้นหอยก่อนทุกคน ตัดก้นยังแก่ มันยังได้จูบง่ายในเฮาเนื้อเฮาหนังพอ หอยก็น้อยง่ายน้อยๆ นี่ทุกคนอันนี้ก็มีโหจิเคอร์นี่เฮาสิได้เอาลงนะสิได้ไปปรุงเครื่องก็มีตำ ผักกำพูเซิร์น ข้าวเบอร์ทุกคนนะไปปรุงเครื่องก่อน
หอมละ
บ้า
ใช่แล้ว
ผักกำพูทุกคนเลย ผักกำพูก็น้อยเดียวน้อยยามนี้มันเยอะ เยอะมี่เลยทุกคน เจอข้าวเบอร์ข้าวโค ข้าวเบอร์นะ ข้าวโคข้าวเบอร์ส่วนก็ผิดว่าถืออยู่ทุกคนนะมาสิได้ต่ำก็ไหมนี่ ปิดไปคิดเสื้อพร้อมทุกคนเลยสิได้ตำเสื้อพร้อมเดียวได้ เพราะการตำยองๆแยกๆนะ ตำเสื้อน้ำเดียวเลยมันยังสบายนี่
มันจึงมีอันเมยแล้วเด้อ
อ้อมหอย อ้อมก็ซื้อมาคิดนะ เกลือก็เสื้อพร้อมเดียวเลย ปรุงเครื่องที่เดียวเลยทุกคนเลย ตำก่อน น้ำก็ยังไม่ทันได้อาบทุกคนมามืดแล้วก็เฮ็ดกินอยู่ จะได้แกงหอยก่อน แกงหอยเสื้อผ้าผู้ มาแล้วบ่ เตะเติมได้ทุกคนเลย นี่จะได้กอยน้ำก่อนไหมนี่ กอยน้ำลงไปไอ้น้ำแกงเลย นี่
น้ำหุ่นเนาะ
น้ำหุ้นน้ำข้าวเบอร์เนี่ย นี่ โอ้ยังกามอยู่เนาะ ยังกามอยู่เลย นี่ ไปสิได้เอาไปค้างก่อนไหมนี่ ถ้ามันหอยซุกยังเอาเบอร์พักเด็ดลงทุกคนเลยพูดลงไป
อืม
นี่ตอนนี้เราก็มาค้างหม้อก็ทุกคนเลยหลังจากที่เราปรุงเครื่องที่เรียบร้อยแล้วกัน นี่ทุกคนตอนนี้หม้อจะโซนกระพดแล้วทุกคนเลยสิได้ขลุ่นก็มัน ของกินแรงจะโซน ເຊີນ້ຳປາແດກຈັກໜ້ອຍທຸກຄົນ ໃຫ້ມັນໂນໆນະ. ດຽວສອນຊິເຊີປາແດກກ່ອນ. ປຸກປາແດກສອນທຸກຄົນ ກ້ນບິບກ້ນຫ່ຽວລົງໄປຢູ່. ເຊີໃຫ້ມັນກຶດໂນໆໄປແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນະທຸກຄົນ. ດຽວສອນຊິເຊີເທົ່ານ້ຳມັນນີ້ ເຊີປະມານນີ້ແຫຼະ ເຊີໃຫ້ມັນໂນ ນີ້ ໃຫ້ມັນກິ່ນຫອມໆນະ. ເກັດເນາະ ຍັງສຸກທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ເກັດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກເລີຍນະ. ຈັກໜ້ອຍສອນຍັງຊິໄດ້ອັນເອົາເບີຜັກລົງນຳທຸກຄົນເອີຍ ຖ້າມັນສຸກກ່ອນ ສອນຊິໄດ້ເຊີເບີຜັກນຳ. ປົດແຫ້ງລະ. ນີ້ຜັກທີ່ສອນຊິເຊີກັນທຸກຄົນເອີຍ ເປັນຜັກໂບ້ເດ້ ເປັນຜັກໂບ້ທີ່ອອກດອກແບບນີ້ເດ້ທຸກຄົນ. ເພາະວ່າສາວສອນນະປູກຜັກບໍ່ເປັນທຸກຄົນເອີຍ ໄກ່ສະຍັງໝົດລະ. ຊິໄດ້ເອົາລົງກ່ອນ. ທະຫຼົ່ນກ່ອນບາດນີ້. ປົດແຫ້ງລະ. ຈັກໜ້ອຍມັນກໍຊິໄດ້ສຸກ ສອນຊິໄດ້ປຸງແຫຼະ. ເຊີເບີຜັກລົງໄປໃຫ້ມັນຫອມໆ. ເກັດມັນກໍເລີ່ມອອກເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າມັນຈະສຸກແລ້ວເດ້. ໜ້ອຍກໍຍັງປຸງເນາະທຸກຄົນ. ໂພດແຫ້ງລະ ປາດ ແຊບແລ້ວທຸກຄົນ ຫອມມາເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍສຸກແລ້ວທຸກຄົນ ສອນກໍຊິໄດ້ປຸງໝໍ້ກ່ອນ. ຕ້ອງເອົາອັນນີ້ໜີບທຸກຄົນນະ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນນະ. ສອນຊິເອົາມາຕັກເລີຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ປຸງລົງນີ້ ຊິໄດ້ຕັກກ່ອນມານີ້ ຕັກກ່ອນ. ຫອຍກໍມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆເລີຍ. ປາດໂທ້ ນີ້ ປາດໂທ້ ທຸກຄົນ ອາຍຕອດທວາດຍັງຂຶ້ນເລີຍຢູ່ນີ້. ຫອມໆ ມາເລີຍນະ. ຕັກໝົດເລີຍ ສອນຊິໄດ້ຕັກໝົດເລີຍໄດ໋ທຸກຄົນເອີຍ. ຖ່າຍຄລິບກໍຍາກທຸກຄົນ ມີຂາຈັບກ້ອງ ເພີຫຼານຈັບ ເພີຫຼານກໍເມີລະ ຊິໄດ້ຈັບເອົາເອງເລີຍບັດນີ້ ຄືແບບນີ້ເລີຍ. ປາດໂທ້ ສູດນ້ຳມັນທຸກຄົນ ຫອມແທ້ນ້ຳມັນນະ ສາວສອນມັກສູດ. ແລ້ວໄປກິນ ມາ ມາທຸກຄົນ ຂອງກິນສາວສອນກໍແລ້ວໄດ໋ ອ່ອມຫອຍ ຫຼືວ່າແກງຫອຍໃສ່ເບີຜັກທຸກຄົນເອີຍ. ປາດໂທ້ ເປັນຕາແຊບນີ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ເປັນຕາແຊບແຮງ. ຊິມກ່ອນນີ້ ຈ້ຳນ້ຳ.
สุดยอดเลยนะ กินข้าวมา มาทุกคน กินข้าวเดียวเด้อ กินข้าวแลงนำสาวสอนมื้อนี้ แกงหอย อ่อมหอย กับผู้ชายน้อยเป็นทุกคน เดี๋ยวกินข้าวแห้งหมดเลย สูตรน้ำ น้ำมันโน่ทุกคน แบบเสิร์ฟไปได้อันนี้นั่น แซ่บบ่น้ำมันนะ หอยก็มีแต่หน่วยเต็มอนุอนุอยู่ เป็นเดี๋ยวกินข้าว หอยกะเต็มอนุอยู่
หอยตุ้ยนะ
ครับ ข้าวแลง แกงหอย แซ่บๆ สูตรน้ำ หอยกะโน่พิลึก นี่ สาวสอนนั้น จุ่มหัว ตัดไปแล้วทุกคน หน่วยตัด หน่วยไปตัด กำพำกำมา แบบ โคตรแต่ เอาคนข้าวแลงไหม ใช่ปะว่า ฮะ น้ำมันโน่น น้ำมันนะ
รักที่ผมนั้นแค่ฉันเจอ เก็บรอง
นี่ทุกคน ตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคน ถือว่าคลิปนี้ก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งส่ำนี้ละ เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอบใจผู้ติดตามและรับชมคลิปสาวสอนตลอดมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนอีกคลิปต่อๆ ไปในเด้อทุกคน